สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวทางช่อง สิบสาม สยามไทย วันนี้ก็ยังคงมีหลากหลายประเด็นข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปเริ่มกันที่จังหวัดน่านกับกิจกรรมด้านของการท่องเที่ยว โดยททท.สำนักงานน่านนะคะร่วมกับทีมน่านท่องเที่ยวค่ะ จากกิจกรรมดีๆนะคะกับกิจกรรมท่องเที่ยวที่ชื่อว่าน่าน Night Tram นั่งรถรางชมเมืองเก่ายามค่ำคืนค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานน่านได้ร่วมกับจังหวัดน่าน สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดน่าน ตำรวจท่องเที่ยวน่าน สำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่าน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่าน สภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดน่าน เทศบาลเมืองน่าน สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวน่าน สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่าน หอการค้าจังหวัด ชมรมรถรางจังหวัดน่าน และชมรมมัคคุเทศก์จังหวัดน่านในการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในจังหวัดน่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ กับการจัดให้มีรถรางกลางคืนนำชมแหล่งท่องเที่ยวในเขตของเมืองเก่าน่านในยามค่ำคืน โดยกิจกรรมที่ชื่อว่า Night Tram รอบปฐมทัศน์ได้ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนายวิบูลย์แววบัณฑิต และผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม และสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีการจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ในทุกวันศุกร์และวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และก็จะจัดให้มีขึ้นวันละหนึ่งรอบ รอบละสองคันขณะที่ว่าที่ร้อยตรีภานุวัฒน์ขัดนาคผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่านก็กล่าวว่าการจัดกิจกรรมน่าน Night Tram นั่งรถรางชมเมืองเก่ายามค่ำคืน เป็นการกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่ได้คลี่คลายลง และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ประกอบการนำเที่ยว ผู้ขับรถรางมัคคุเทศก์แม่ค้ารายย่อยในชุมชน ชุมชนท่องเที่ยว ร้านขายของฝากที่ระลึกตลอดจนธุรกิจที่เชื่อมโยง และทั้งนี้เพื่อเป็นตัวอย่างของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตามรูปแบบ New Normal และเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้ถึงการฟื้นฟูด้านของแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ และนำเสนอขายในมุมมองใหม่ที่ปรับตามฤดูกาลให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศ ตอบสนองกับพฤติกรรมการท่องเที่ยวในช่วงของฤดูร้อนต่อไปด้วย